ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูกขอนำเสนอ NissanExciter 2.7 MT คันนี้เป็นปี 2001 ครับ เครื่องยนต์ดีเซล 2,700cc เกียร์ธรรมดา เกียร์ดี ภายในสวย แอร์เย็น บอดี้บาง สีสันโอเค คัสซีสวย พวงมาลัยพาวเวอร์ ภาษีปี 67 เล่มพร้อมโอน ข้อมูลเจ้าของลงไว้เพียงเท่านี้นะครับ รถอยู่ตลิ่งชันกรุงเทพมหานคร สนใจก็ลองติดต่อสอบถามขอข้อมูลเพิ่มเติมจากเจ้าของโดยตรงเลยครับ เบอร์โทรให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้ว